วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเชลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ พันดาวค่ะ
พวกเรามาจาก Roller Coaster The Series และขบวนนี้หัวใจกับวายค่ะ
Roller Coaster The Series รักขบวนนี้หัวใจเกิดวายค่ะ นานนะคะมี process มาเยอะเพราะว่า
นานค่ะ เราผ่านการออดิชั่นกันเข้ามา
เขาเข้ามาก่อน
ใช่ใช่
เราว่าหนูมาทีหลังอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าออดิชั่นมาพร้อมกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ผ่านแบบขั้นตอน
ตางๆเยอะ
เยอะอยู่พอ่สมควร ใช่ใช่กว่าจะมาถึง
ปี
ถ้ารวมมาถึงตอนเนี้ยค่ะ
รวม
ปีหนึ่ง
ก็ปีหนึ่งแล้วเนาะ
เพิ่งปีหนึ่งพอดี
ปีนิดๆ ใช่ค่ะ
เพิ่งปีหนึ่งใช่รู้ใจกันพอสมควรแล้ว
ใช่ พอสมควรแล้ว
แค่มองตาก็รู้ใจแล้ว
อืม
หรือเปล่า
ชื่นใจมันชื่นใจ
ชื่นใจหายเหนื่อย ได้เห็นว่าแบบมี
มีผลตอบรับที่ดีมี feedback ต่างๆ
ผลตอบรับจากแฟนๆ ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่เป็นแฟนนะหลายๆคนที่ดูอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าจะขนาดนี้เพราะว่าเราสองคนเอาจริงๆก็มาจากค่ายใหม่ด้วยค่ายเล็กๆเนาะเราแบบมีพี่ๆอยู่ในวงการเดียวกันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบตอนนี้ผลตอบรับได้เท่านี้ก็แบบดีใจแล้วค่ะ
ทั้งแบบ ใช่ หลายๆคน จริงๆก็เกินคาดเนาะ ดีใจมากแล้วค่ะ ใช่ก็เกินคาดจากที่คิดไว้ตอนแรกแบบเยอะก็คือแบบดีใจมากจริงๆตกใจแล้วก็ดีใจ
เกินคาดมากๆ เราแบบตัวเล็กๆเอาจริงที่เฮ้ยที่สุดในปีนี้คิดว่าน่าจะเป็น
เออ น้องตัวเล็ก
new project ที่เรากำลังเตรียมกันอยู่ค่ะ
อืม
ใช่เพราะจะประกาศเร็วๆนี้แล้วแหละ
ประกาศเร็วๆนี้คือจริงๆคันปากมากเลยนะอยากพูดมากทั้งวันแต่เป็น
เพราะว่าหนึ่งเรื่องใหม่
อีกหนึ่งเรื่องใหม่ใช่ค่ะ
กำลังเร็วๆนี้แล้วค่ะ
โอ้โหฉีกยับ
ฉี กจากนอกจากฉีกจากเรื่องเราแล้วอะมันฉีกจากในตลาดมากๆเลยอะ
ฉีกยับ ใช่
เพราะว่าค่ายเราชอบเลือกอะไรที่ challenge มาให้เราเนาะ
ใช่ มันจะพลิกบทบาทจากบทบาทแรกที่ทุกคนเห็นนะคะของแบบทั้งสองตัวละครได้แบบ ทุกคนอาจจะแบบเฮ้ยเป็นไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เราติดตาม
เรียกได้ว่า ตัวละครมีมิติมากขึ้นด้วยกัน
ของหนู challenge มากตรงที่เรื่องแรกค่ะ
ความเป็นผู้ใหญ่
จะมีความแบบ มีความเป็นตัวเองสูงมาก แต่เรื่องเนี้ยคือพลิกเลยไม่ใช่ความเป็นตัวเองเลย แม้กระทั่งแบบ range ของ
อายุอะไรอย่างเงี้ย
อายุ ก็ไม่ใช่ <laughs> อ่ะ spoil
เออ
spoil ละ
ไม่เป็นไร
spoil ละ
ของพันดาวก็จะเป็นบทบาททุกบทบาทของตัวละครนี้เส้นเรื่องของตัวละครนี้ยากมากๆค่ะ
อืม
เป็นตัวละครที่เขาเรียกว่า
detail เยอะ
เป็นเส้นเรื่องของเขาเลยแล้วแล้วก็มาเจอคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณนี้แหละอุ้ย
อาจจะรู้แล้วก็ได้ <laughs> คนที่ฟังอาจจะรู้แล้วก็ได้
spoil ที่นี่เยอะสุดเลยนะ spoil ที่นี่เยอะสุดเลยนะมีเบื้องหลังชีวิตเยอะมากอะไรเงี้ยน้ำตาไหลริน
มาก ทั้งขมทั้งหวานทั้งเปรี้ยว
ก็อาจจะหวานเจี๊ยบมากขึ้นเพราะว่าอันนี้ก็คือจะแบบเป็นซีรีส์ที่แบบโฟกัสคู่ชลิพันดาวเลย
ใช่
เอาจริง plan กำลังวางอยู่ค่ะแต่คิดว่า
ใช่
แต่จะได้เห็นความคืบหน้าเนาะ
อยากจะมี pilot ให้ได้ชม
ไตรมาสแรก
ภายในไตรมาสแรกค่ะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ไตรมาสแรกก็ไตรมาสต่อไปก็รอหน่อย
ภายในไตรมาสแรกแน่นอน ก็ปีนี้แหละ
แต่พยายามอยู่
ปีนี้แหละจะเสิร์ฟให้ได้
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูป่วยอยู่นะตอนนี้
ใช่ตอนนี้ป่วยอยู่
ใช่ป่วยข้ามปีแต่ว่ามันอยากไปเนาะ
อยากไปเจอทุกคน
พวกเราก็ต้อง เตรียมนอนเยอะๆแหละ เตรียมตัวร่างกายให้แข็งแรง
ใช่ จริงๆก็มีเตรียมแบบ performance
โชว์
เตรียมโชว์ให้กับทุกคนที่เราจะได้ไปเจอ
ใช่ค่ะ
ทั้งไทเปแล้วก็บราซิลแตกต่างแน่นอน
แตกต่าง คือเผ็ดแน่นอน
แน่นอน
พี่จะรอดูไหม
ไฟลุกแน่นอน
จองตั๋วให้พี่ด้วย
เออได้
<laughs> ไปเลยไปพร้อมกัน
ก็เดี๋ยวไปด้วยกัน มีหลายช่องทางมากๆค่ะ
มีหลายช่องทางใช่ค่ะ แต่ว่าที่หลักๆก็จะอัปเดตผ่านทางช่องทางค่ายค่ะ Motion My Entertainment ค่ะ ในทุกแพลตฟอร์มเลยก็จะอัปเดตงานหรือว่าอีเวนต์ต่างๆ
ค่ะ อืม
ที่เราสองคนไปร่วม
หรือว่า ไปตาม Instagram พวกเราก็ได้ค่ะเชลลี่เบนด้ากับพันดาวสิ่งที่ได้ไปต่อใน
ใช่ แล้วก็พันดาว เชลลี่พันดาว
2026 คือความทะลุจักรวาลของเชลลี่พันดาวค่ะ
เรื่องที่สองของเชลลี่พันดาวได้ไปต่อแน่นอน
ได้ไปต่อแน่นอน
อ่า
เออ สิ่งที่ไม่ไปต่อ คือ
คืออะไรดี <laughs> คืออะไรอ่ะอาการป่วยค่ะ
สิ่งที่ไม่ได้บน
ไม่ได้ไปต่อค่ะ
อาการป่วยไม่ได้ไปต่อ หยุดที่วันนี้วินาทีนี้เลย
หยุด วันนี้เท่านั้นโหดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ก็ขอบคุณขอบคุณค่ะ เพราะว่าเขาก็หวังดีอยากให้แบบพวกเราแบบไปไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปไกลใช่ คือจริงๆดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆทั้งแบบไทยแฟนแล้วก็ inter fan เลย ขอบคุณที่แบบ support พวกเรามาแบบตลอดเนาะ
ใช่
ใช่แล้วก็คงแบบไม่สามารถแบบเป็นตัวเล็กๆที่ยืนอยู่ตรงนี้ได้ถ้าไม่มีพวกเขาจริงๆ ใช่ค่ะ
ใช่ก็ขอบคุณขอบคุณที่ช่วยแบบ
ขอบคุณมาก
ร่วมกันโหวตเนาะแล้วก็
ๆอืม
ก็ฝากผู้ใหญ่ทางคมชัดลึกเอ็นดูพวกเราด้วยค่ะเออ
<laughs> ทำตาปิงๆ
ก็พวกเราเชอรี่พันดานะคะ ฝากทุกคนเชียร์นะคะ กับรางวัลในคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ วันที่ 27 พฤษภาคมนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ ทุกคนมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งไทยแฟนและก็ inter fan เลยที่ support เชลลี่พันดาวมาตลอด แล้วก็ร่วมกันช่วยโหวตนะคะ ขอบคุณมาก ๆ จริงๆ เรามารอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ
รอลุ้นนะคะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ